สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่รายการ Seed Channel ครับประจำวันอังคารที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับวันนี้นะครับเป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันนะครับที่เราชาวไทยส่วนใหญ่ช่วงกลางคืนเราจะไปทำกิจกรรมกันนะครับเอาละครับเนื่องจากวันนี้นะครับเราเฉลยนะครับเป็นวันลอยกระทงครับหลายๆครอบครัวก็จะไปลอยกระทงนะครับเคารพสักการะแม่น้ำคงคากันนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่สืบทอดมาอย่างยาวนานตามศาสตร์ภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับวันนี้เราจะพูดถึงเรื่องกล้วย กล้วยไปเกี่ยวอะไรกับการลอยกระทงหลังๆนะครับ ทาง มีการรณรงค์นะครับ เกี่ยวกับเรื่องการรณรงค์ให้ใช้วัสดุจากธรรมชาติลอยกระทงแทนพวกกระทงโฟมต่างๆนะครับ กล้วยก็เข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว ตรงนี้ส่วนใหญ่เราจะใช้ต้นกล้วยเนี่ยแหละครับ มาทำเป็นวัสดุในการลอยทำกระทงลอยกระทงกันนะครับ ตามภูมิปัญญาการแพทย์แผนไทยนะครับ ศาสตร์การแพทย์แผนไทยกล้วยมีประโยชน์อย่างไร นะครับ ทั้งต้นส่วนประกอบอื่นๆ มีอะไรบ้างสรรพคุณทางยายังไงบ้างวันนี้ผมอยู่กับผู้เชี่ยวชาญด้านกล้วยนะครับ เราได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ อาจารย์ศุภจิตแพรจุ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับ
ครับ อาจารย์ก็อยู่กลุ่มงานวิชาการเภสัชกรรมไทยนะจากสถาบันการแพทย์แผนไทย กรมการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือกนะครับ จะดูแลเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องยาแผนไทยตรงนี้ กล้วยอันนี้ถือว่าเป็นยาแผนไทยของของเราไหมครับ อาจารย์ครับ
กล้วยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของยาสมุนไพรที่ใช้มาแต่โบราณนะครับก็องค์ความรู้ของหมอพื้นบ้านก็มี
อืม ครับ
นะครับหรือว่าอาหารการกินที่เราก็จะนำกล้วยมาใช้นะครับโดยเฉพาะของผลกล้วยสุก
อืม อืม
นะครับ
ครับ
ถ้าเขาเอาเฉพาะตำรับยาเนาะที่มีการบันทึกกันไว้เนี่ย
ครับ
ก็จะมีในส่วนของการใช้รากกล้วย
อืม
นะครับก็จะเป็นของรากกล้วยตีบนะครับก็จะเป็นชนิดกล้วยชนิดหนึ่งนะครับที่จะ
อืม ชื่อกล้วยตีบเหรอครับ
ชื่อชื่อพันธุ์เป็นกล้วยตีบ
อ๋อเป็นพันธุ์กล้วยตีบครับ
นะครับ ก็จะเอารากของมาทำแห้งแล้วก็เอามาใส่พวกยาที่ต้องการใช้ลดฝาด
อืม อ
นะครับ
ืม แล้วรสฝาดนี่มีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องเป็นเป็นยาตรงนี้นะครับ
ถ้าดูเรื่องของยาลดฝาดหรือว่าสมุนไพรลดฝาดหรือว่าอะไรที่กินแนวฝาดฝาดอย่างกล้วยดิบนะครับอย่างฝรั่งดิบๆเนี่ยก็จะช่วยของการสมาน
อืม อืม ครับ
นะครับถ้าใช้ภายนอกก็ความฝาดก็จะใช้เกี่ยวกับสมานแผลภายนอก
อืม
นะครับแล้วก็ฝาดภาย สมานภายในนะครับก็ใช้เกี่ยวกับพวกยาแก้ท้องเสีย
อืม อืม
นะครับ
ครับ แก้ท้องเสียโรคกระเพาะอะไรอย่างนี้ได้
โรคกระเพาะได้
ครับ อันนี้ก็เกี่ยวกับเรื่องระบบขับถ่ายอะไรอย่างนี้ด้วยใช่ไหมครับตรงนี้เกี่ยวกับ
ใช่ครับเราก็ถ้าถ้าเอาแก้ท้องเสียอย่างที่พี่เอกบอกมาเนาะก็จะต่อยหนึ่งก็จะใช้กล้วยดิบนะครับกล้วยน้ำว้าดิบ
อืม ครับ
นะครับถ้าใครอยากจะทำทานเองใครเป็นโรคกระเพาะอาหารนะครับก็
ครับ
จะใช้กล้วยดิบ
อืม
มาตัดหัวตัดขั้วออกนะครับล้างเปลือกให้สะอาดล้างฝุ่นให้สะอาดเสร็จแล้วก็สไลด์บางๆ
อืม อ่า
นะครับเราก็ไม่ต้องล้างละทีนี้ก็จะมียางมีอะไรของเขาเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็เอาไปอบหรือไปตากแห้งแล้วก็มากินนะครับ
อืม ดิบนี่คือดิบแบบแบบเขียวเลยเหรอครับอาจารย์
ดิบดิบเปลือกเขียวเลยครับเพราะเราต้องการความฝาด
โอ้โห <laughs> ครับอ๋อเน้นความฝาด
เพราะฉะนั้นข้อข้อควรระวังเขาก็มีเนาะมีคุณมีโทษนะครับในเมื่อเขามีความฝาดก็อย่ากินเยอะ
เออครับครับ
จากท้องเสียก็จะกลายเป็นไม่ถ่ายเลยอะไรประมาณนี้
อ๋อ <laughs> ต้องกินแบบพอประมาณตรงนี้หรือถ้าไม่รู้เราก็ถามแบบหมอแผนไทยอะไรอย่างนี้ได้
กินพอประมาณครับ
เขาก็จะให้คำตอบตรงนี้ได้
ใช่ครับ
ครับแล้วเมื่อกี้อย่างที่อาจารย์เกริ่นมาว่าเกี่ยวกับเรื่องกล้วยสุกก็เป็นยาตรงนี้เหมือนกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ ตรงนี้เขาเป็นยาอะไรครับ กล้วยสุกตรงนี้
กล้วยสุกก็จะใช้เรื่องของยาเป็นบำรุงร่างกายนะครับอย่างที่เรารู้กันว่ากล้วยสุกก็จะมีเรื่องสารอาหารที่ครบ
อ๋อ อืม ครับผม
นะครับ ใช้เป็นยาบำรุงร่างกายยาอายุวัฒนะถ้าอย่างตำรับยาแผนไทยก็จะมีตำรับยาที่เรากรมเคย
อืม
เคยประชาสัมพันธ์ไปเนาะเป็นตำรับยาลูกแปลกแม่
ครับ อืม
นะครับที่เขาจะใช้เรื่องของกล้วย น้ำไทยสุกนะครับมากวนกับสมุนไพรตัวอื่นๆอีก
อา เออ ครับโอ้
นะครับ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นองค์ความรู้ทางภูมิปัญญา บรรพบุรุษมาเลยตรงนี้เป็นตำรับลูกแปลกแม่
ใช่ครับ
ตรงนี้
ใช่ครับ
เราพูดถึงเรื่อง ผลกล้วยแล้วเนาะ ตรงนี้ทั้งกล้วยสุกกล้วยดิบแล้ว
ใช่ฮะ
ส่วนอื่นๆของกล้วยนอกจากผลตรงนี้มีอะไรอีกบ้างครับคุณหมอ
ก็เมื่อกี้เนาะเราก็ไล่จากรากก็ได้รากเราใช้ประโยชน์ไปแล้ว
อืม
นะครับแล้วก็มาลำต้นนะครับที่ที่พี่เอกพูดเมื่อสักครู่หนึ่งนะครับเรื่องเกี่ยวกับเอามาทำกระทง
อืม
เอามาลอยน้ำนะครับเพื่อขอเข้ามาพระแม่คงคาตามความเชื่อเนาะประเพณี
อืม ครับ
ก็จะมีเรื่องของเอามาทำอาหาร
อืม
นะครับถ้าใครอยู่ทางภาคกลางอย่างผมเนี่ยเป็นคนสุโขทัยนะครับตอนนี้เด็กก็จะได้กินแกงหยวกกล้วย
ครับ อืม
เนาะอันนี้ก็จะใช้ของพวกกล้วยน้ำว้าที่ยังไม่ออกปลี
ครับ อืม
นะครับ
อาจารย์ทำอะไรทานนะครับ อย่างเงี้ย ผม ผมเพิ่งได้ยินนะเนี่ยว่าเอาหยวกกล้วยมาทำเป็นอาหารตรงเนี้ย
หยวกกล้วยถ้าอย่างบ้านผมสุโขทัยเนี่ยเขาก็จะเอามาสไลด์บางๆแล้วก็ไปแช่ในน้ำมะขามเปียกเห็นคุณแม่คุณยายทำนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็จะเอาเหมือนก้านไม้ไผ่เงี้ยไปปั่นๆเพื่อดึงใยเขาออก
เออๆครับอ๋อ
ถ้าไม่ดึงใยออกจะกลืนลำบากมันจะติดคอ นะครับแล้วก็ไปแกงใส่ ถ้าจำไม่ผิดในเครื่องแกงก็จะเป็นมีการใส่พวกถั่วเหลือง ซีกเอามาตำๆๆนะครับ
อืม อืม
แล้วก็จะใส่มะขามเปียกอะไรประมาณนี้กับปลาย่างนะครับ
ครับ อ้อ
ถ้าทางใต้ก็มีเหมือนกัน
เออ
ทางใต้จะใช้กล้วยเถื่อน นะครับจะเป็นหยวกกล้วยเถื่อนหรือหยวกกล้วยป่า
อืม อืม
นะครับเขาจะมาหั่นท่อนท่อนละประมาณสักนิ้วสองนิ้ว
อืม
นะครับเอาเฉพาะตรงหยวกข้างในอ่อนๆนะครับ
ครับผม
แล้วก็เอาไปแกงจะออกแนวแกงแกงเหลืองแกงเผ็ด อันนี้มันก็จะกรอบๆอร่อยดี
อืม โอ้ ก็ถือว่าเป็นเป็นอาหารได้อีก
นะครับ ใช้เป็นอาหารใช่ครับ
โอ้ เอาละครับ อันนี้หยวกกล้วยแล้วแล้วก็
อันนี้หยวกกล้วย
ต่อจากหยวกกล้วยนี่อะไรอีกครับ
ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของใบก็ได้นะครับ
ใบกล้วยเหรอครับใบตองนี่เหรอครับอาจารย์อืม
ใบกล้วยก็จะใช้ใบตอง ใบกล้วยจะเรียกว่าใบตอง
ครับ <laughs> ครับอืม
นะครับ อันนี้ก็จะใช้เป็นภาชนะนะครับเป็นการทำห่อขนมห่อข้าวเหนียว
อืม ครับ
นะครับ
พูดถึงข้าวเหนียวผม นึก ถึงข้าวเหนียวสังขยาของโปรดเลยครับ <laughs> นะครับ ก็คือใช้ใบตอง ก็ยังใช้ใบตองห่อกันอยู่
ใช้ใบตองได้ส่วนมากก็ถ้าถ้าทั่วไปก็ใช้ใบตองของกล้วยน้ำว้าได้
ครับ เออ
นะครับแต่ถ้า advance หน่อยโดยเฉพาะทำกระทงพวกนี้บางที่เขาจะใช้ใบกล้วยตานี
เออ อ
เพราะใบกล้วยืตานีจะเป็นลักษณะที่ใบใหญ่ใบเหนียว
ม เออ
นะครับเขาก็จะด้วยด้วยความรู้จริงก็เป็นเด็กกึ่งกึ่งบ้านนอกเหมือนกันเนาะเพราะเกิดเกิดต่างจังหวัดนะครับ
<laughs> ครับ
ก็เขาจะต้องตัดใบตองนะครับแล้วก็มาผึ่งแดด
เออ อืม
นะครับแต่ถ้ารีบมากหน่อยก็สามารถที่จะเอาไปลนไฟได้ลนให้มันไม่กรอบ
อ๋อ ครับ
เวลามาพับมันก็จะไม่แตก
อืม
นะครับ
จะไม่ได้ จะพับง่าย รูปจะเข้าทรงว่างั้นเถอะตรงเนี้ย
จะเข้าทรงแล้วก็มันจะไม่แตก
ครับ แล้ว แล้วทางผมเห็นนะ
ง่าย
แต่ก่อนต่างจังหวัดนะ ตอนผมเด็ก ๆ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เขาเอาไปรองพวกอาหงอาหาร อะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะพวกแบบว่าใบตอง
ได้ฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตัดรองอาหารเนาะแทนจานแทนกระดาษเพราะมันจะได้ย่อยสลายได้ง่าย
อื ม อืม อืม
นะครับตอนนี้ก็จะเห็นอย่างที่พี่เอ็กซ์พูดมาสักครู่เนาะเอามาทำเป็น กระทงห่อสังขยานะครับกระทงห่อข้าวเหนียว
เออ ครับ
กระทงทำขนมครก
อืม
นะครับ
ครับโอ้โฮ
พวกนี้
สรรพคุณของต้นกล้วยเยอะมาก มาถึงใบแล้ว แล้วมีอะไรอีกไหมครับเนี่ย
ก็จะมีหัวปลี
หัวปลี
หัวปลีหรือปลีกล้วยแล้วแต่คนจะเรียกนะครับ
อ๋อหัวปลีที่เราเอาไปกินกับ ที่ผมคุ้นเคยที่สุดนะ ที่เห็นไปเนี่ย ผัดไทย ผมชอบทาน มาก ผัดไทยเขาก็จะมีเนี่ยครับ
ใช่ฮะ
ปลีกล้วยเนี่ยนะ เนี่ยมาให้ด้วย หรือเขา เรา เรารู้จักกันในหัวปลีอย่างเงี้ยนะครับ
หัวปลีจะเป็นหัวปลีหั่นเป็นเส้นยาวๆเนาะ
ครับ อืม
ก็เรื่องของเรื่องของรสยาก็จะเป็นเรื่องของรสฝาดนะครับแต่ถ้ามองเรื่องของความอร่อยในอรรถรสในการกินผัดไทยเนาะผัดไทยก็จะมีความ
ครับ ครับผม อืม อืม
หวานๆเลี่ยนๆนะครับ
อา ครับ
ก็จะมีพวกผักเหนาะผักสดพวกนี้นะครับก็จะมีหัวปลีรสฝาดมาตัดรสบ้าง
อืม
นะครับจะมีมะนาวมาให้บีบ
อืม
นะครับ
ครับ วันเนี้ยเราจะพูดกันถึงประโยชน์ของหัวปลีกันละ
ประโยชน์ครับ
เนื่องจากหลายคนเนี่ยยัง ยังสงสัยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ว่าหัวปลีเนี่ยเป็นยาตามศาสตร์ภูมิปัญญาไทยเราได้เหรออะไรอย่างเงี้ย อันนี้ช่วยเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ถ้าตามภูมิปัญญาไทยได้เอาใช้หัวปลีไปรักษาอาการกลุ่มโรคต่างๆตรงนี้ครับอาจารย์
ถ้าถ้าจะมีองค์ความรู้ที่เขาสืบทอดต่อกันมาเนาะก็จะเป็นเรื่องของสรรพคุณของหัวปีในการบำรุงน้ำนม
<coughs> ครับ อืม
ในคุณแม่หลังคลอดใหม่ๆนะครับเขาก็จะมีความเชื่อเรื่องของการให้กิน
อืม ครับ
หัวปีนะครับไม่ว่าจะเป็นยำหัวปีแกงเลียงหัวปีนะครับเพราะว่ามีตำราสรรพคุณบอกว่าช่วยบำรุงน้ำนม
อืม บำรุงน้ำนม
ใช่ครับทำให้น้ำนมมามากขึ้น
โอ้ สำหรับมารดาหลังคลอดตรงนี้เหรอครับ
มารดาหลังคลอดใช่ครับ
อืม ตรงนี้เขาจะไปช่วย ไปช่วยยังไงครับ คุณหมอว่ากินเข้าไปแล้วแบบว่ามันจะทำให้น้ำนมเยอะขึ้นหรือว่าอะไรยังไงครับ
ถ้าถ้าถ้ามองกันเรื่องของสรรพคุณตัวตัวเดียวนะครับก็
ครับผม
มีสรรพคุณที่เขียนว่าหัวปีเนี่ยช่วยบำรุงน้ำนมนะครับแต่การกินของเขาเนี่ยอาจจะมาทั้งในรูปแบบของการกินเป็นแกงเลียง
อืมอ๋อ
นะครับ ก็จะช่วยของเครื่องสมุนไพรในตำรับของเขาอีกในน้ำพริกแกงนะครับที่จะมีทั้งของเผ็ดร้อนนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับมีพริกไทยมาช่วยในการเสริมฤทธิ์ของเขา
ครับ อืม ครับ อืม ครับ
นะครับจะช่วยในการขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อ
อืม
นะครับในคุณแม่หลังคลอดบางคนก็จะมีอาการเรื่องของท้องผูกบ้าง
ครับ
นะครับอาจจะเป็นทั้งท้องผูกมาจากการกินอาหารน้อยลงนะครับ
อืม
กากที่จะมาเป็นอุจจาระอาจจะน้อยลงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแกงเลียงเป็นหัวปีหรือเป็นผักชนิดอื่นเนี่ยก็จะไปเพิ่มของเรื่องของระบบขับถ่ายได้ดีขึ้น
ครับ อืม เท่าที่ฟังมาจากอาจารย์จุ้ยตรงนี้เนาะ
ครับ
ปลีกล้วยก็ช่วยเกี่ยวกับเรื่องบำรุงน้ำนมด้วยนะครับและรวมถึงวัตถุดิบที่เอามาทำเป็นอาหารที่อาจารย์เกริ่นมาเนี่ย
ใช่ครับ
เท่าที่ฟังดูเนี่ย มัน มันเกี่ยวกับช่วยกระตุ้นอย่างอื่นอะไรอย่างนี้ด้วยเช่นกัน
ใช่ครับ
ตามศาสตร์การแพทย์แผนไทยเนาะ ตรงนี้ที่แบบว่าทำให้เราแบบว่าคุณแม่แข็งแรงขึ้นตรงเนี้ย
ใช่ก็จะช่วยเรื่องของสุขภาพทางร่างกายนะครับ
โดยมี อืมก็ทำให้คุณแม่ฟื้นตัวเร็ว น้ำนมไหลเยอะขึ้น
ใช่บรรเทาอาการปวดเมื่อยเรื่องของฤทธิ์ของรสยาที่กินเข้าไปนะครับ
นะครับ อืม ครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความวิเศษของอาหารไทยเมนูอาหารไทยโดยเฉพาะปลีกล้วยและมีเมนูอะไรอีกครับที่อยากแนะนำตรงนี้
ก็จะมีทั้งที่พี่เอกได้กล่าวไปแล้วเนาะเป็นผักสดใช้การกินกับแกงเลียงนะครับเป็นหัวปีต้ม
ครับ ครับผม อืม
กินกับพวกน้ำพริกก็อร่อย
อืม
นะครับหัวปีต้มหรือทำให้สุกเนี่ยก็จะมีทั้งการการต้มทั้งหัวนะครับการหั่นฝานแล้วก็ไปต้มหรือแม้กระทั่ง
ครับ อืม
ไปเจอทริคอยู่ทริคหนึ่งในการทำให้หัวปีไม่ดำนะครับก็คือการเอาหัวปีเนี่ยไปย่างไฟ
ครับ เคล็ดลับทำให้หัวปีไม่ดำ
ใช่ครับเขาก็บอกว่าเอาหัวปีไปไปหมกไฟหรือย่างไฟจนมันสุกมันนุ่ม
เออ อืม ครับ
นะครับผมก็คิดเองว่าน่าจะเป็นส่วนของการเอาพวกยาง
อ๋อ
ที่เมื่อเมื่อผ่าแล้วมาโดนกับอากาศแล้วจะมีเกิดสีดำขึ้นมาเนี่ยเขาก็ไปหมกให้มันสุก
ครับ เออ อ
นะคืรับก็จะได้เรื่องของกลิ่นที่อาจจะหอมขึ้น
ม อืม
นะครับ
สรรพคุณทางยาก็ยังอยู่เหมือนเดิม
สรรพคุณทางยาจะยังอยู่แล้วก็ความฝาดของหัวปีเมื่อสุกแล้วจะมีความหวานแทน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นการการทำอาหารจากหัวปีให้อร่อยมากยิ่งขึ้นหรือว่าเปลี่ยน
อืม
อารมณ์เปลี่ยนอรรถรสนะครับ
โอ้น่าวิเศษนะครับ <chuckles> ก็อยากลองผมไม่เคยลองเลยนะที่อาจารย์พูดมาตรงเนี้ยเคยกินแบบว่าหัวปีสดๆตรงนี้นะที่ตัดออกมาแต่อย่างที่บอกมันมียางมีสิ่งอะไรต่างๆตรงเนี้ยบางทีเราก็ทานได้ไม่หมดหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ทานได้นิดนึง
ต้องลองไหมฮะ ครับ ครับ
รู้สึกมียางละแต่ว่าทำให้แบบเราทานได้แบบไม่ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยสะดวกใจเท่าไหร่ตรงนี้นะครับเพราะว่ายางก็ค่อนข้างเยอะตรงนี้แต่นี่คือเคล็ดลับที่ว่าเอาไปย่างไฟตรงนี้ก็ถือว่าทำให้แบบว่าทานง่ายขึ้นแล้วก็มีรสชาติที่ดีขึ้นมานิดนึงด้วยตรงนี้
ครับ
นะครับโอ้อันนี้ก็คือว่าประโยชน์ของหัวปีตรงนี้ครับแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมครับสำหรับอาหารที่อยากจะแนะนำครับ
สำหรับอาหารตอนนี้ก็น่าจะยังหมดหรือว่าใครมีจะสอบถามอะไรก็สอบถามไม่ได้นะครับ
อืม โอ้ครับหรือว่าหัวปีจะเอาไปยำจะเอาไปทำอย่างอื่นก็ได้เนาะบางคนผมเห็นทำเป็นหมกหมกหัวปีตรงเนี้ยก็ได้เช่นกันเนาะ
ใช่ อ่ะ หมกหมกหัวปีก็มีทั้งหมกทางเหนือหมกทางอีสาน
อ๋อครับ
ก็จะคล้ายๆกันหมกในที่นี้ก็มีทั้งเอาไปทำนึ่งเหมือนห่อหมก
ครับ
นะครับแล้วก็ไปทำห่อแล้วก็ไปย่างไฟ
เออ
อันนี้ก็มีสองหมกนะครับ
อ๋ออันนี้คือการหมกอาหารตรงนี้ก็ถือว่าใช้ประโยชน์ของส่วนของกล้วยตรงนี้ด้วย
หมกอาหาร ส่วนของกล้วยอยู่ใช่ครับ
เช่นกันนะครับโอเคครับแล้วก็เรามาถึงตรงนี้ครับอาจารย์ครับบางคนเนี่ยผมเห็นแบบเป็นคลิปออกมาอะไรอย่างเงี้ยเนาะช่วยให้แบบว่าทานกล้วยและช่วยเสริมพลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยเขาทานกันแบบว่าเราจะแนะนำยังไงบางคนเนี่ยทานไปแล้วแล้วมีผลต่อต่อสุขภาพเหมือนกันอย่างเงี้ยอย่างอย่างเช่นยกตัวอย่างกล้วยดองน้ำผึ้งอย่างเงี้ย
ครับ
บางคนทานยังไงอะน้ำตาลในเลือดสูงปี๊ดเลยโดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานตรงนี้ในฐานะอาจารย์ที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานเภสัชกรรมไทยตรงนี้อยากจะแนะนำสำหรับประชาชนที่เขาไม่เข้าใจหรือว่าเขาเผลอไปทานตรงนี้อยากจะเตือนยังไงครับ
ก็จะต้องแนะนำว่าให้แต่ละบุคคลนะครับดูดูสุขภาพของตัวเองเป็นหลักเนาะไม่ใช่ว่า ผมกินอยู่ผมบอกให้พี่เอ็กซ์พี่เอ็กซ์กินตามผมกินปริมาณเท่าผมเนี่ยเพราะฉะนั้นนะแต่ละคนจะมีภาวะสุขภาพหรือว่าโรคประจำตัวที่ต่างกัน
อืม ครับ
นะครับถ้าอย่างยกตัวอย่างการกินกล้วยสุกก่อนก็ได้นะครับ
อืม
โดยเฉพาะพวกกล้วยหอมพวกนี้นะครับเขาจะมีโพแทสเซียมสูงเขาก็จะมีข้อควรระวังในผู้ป่วยที่เป็นโรคไต
ครับผม เออ
นะครับอาจจะกินแค่วันละลูก
เออ
นะครับถ้าลูกใหญ่ก็แบ่งกินนะครับ
โอ้
กับอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ที่พี่เอ็กซ์บอกเรื่องของกล้วยดองน้ำผึ้ง
ครับ
นะครับเราก็ต้องมาดูเรื่องของกล้วยดองน้ำผึ้งเขาจะมีเรื่องของความหวาน
อืม
ที่หวานมาก
ครับ
บางคนก็หวานแสบคอประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
<laughs>
การกินกล้วยดองน้ำผึ้งก็จะต้องกินในปริมาณที่พอเหมาะสำหรับแต่ละคนโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานก็อาจจะต้องกินน้อยกับพวกหน่อยนึง
เออ ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับอาจจะกินแค่วันละหนึ่ง หนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนทำเมนูอื่นๆเช่น
อืม
เติมน้ำแข็งเติมโซดาไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เรื่องของสรรพคุณจากกล้วยดองน้ำผึ้งและทั้งกล้วยบวกกับน้ำผึ้ง
อืม เออ
นะครับที่ที่มันสามารถช่วยจะบำรุงร่างกายได้
เอออันนี้ก็ถือว่า
นะครับแต่ก็
ในเบื้องต้นเนี่ยถือว่ามีประโยชน์อยู่แล้ว น้ำผึ้งก็มีประโยชน์
มีประโยชน์อยู่แล้ว
กล้วยก็มีประโยชน์ตรงนี้แต่ถ้าทานยังไง
ใช่ครับ แต่
อย่างที่อาจารย์บอกมา
แต่แต่ต้องกินให้พอเหมาะสำหรับแต่ละคน
เออ ครับตรงนี้แหละครับ
นะครับไม่ใช่กินเพื่อหวังอีกด้านหนึ่งแต่ว่าไปเกิดโทษอีกด้านหนึ่งมันก็จะต้องรักษาเป็นสองโรค
เออ <laughs> โอ้ <chuckles> อันนั้นเดี๋ยวมันจะคือว่าทุกอย่างก็มีประโยชน์อะเนาะ
นะครับ
แต่เราจะทานยังไงให้แบบว่าพอดับพอดิบพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ครับ
หรือไม่ไม่เข้าใจก็ติดต่อแพทย์แผนไทยก็ได้
ได้ครับ
ลองถามเขาดูนะครับว่าต้องทานยังไงให้เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็ข้อแนะนำการทานกล้วยอย่างที่อาจารย์บอกนะครับ ก็อย่างมีความหวานเยอะๆก็ทานให้น้อยลง
ทานทานในลงปรับเปลี่ยนเมนูใหม่อย่ากินเยอะอย่ากินซ้ำเดิมบ่อยๆประมาณนี้
ตรงนี้ ครับ อืม โอ้ อันนี้ก็ถือว่าเราก็เป็นทางออกในการดูแลสุขภาพ
นะครับ ใช่ครับ
นะครับ เอาละครับ ช่วงสุดท้ายของรายการครับอาจารย์ ลอยกระทงปีนี้อยากจะมีอะไรแนะนำให้กับท่านผู้ชมที่ชมเราอยู่ณขณะนี้ครับ
ลอยกระทงปีนี้ก็ช่วงนี้ก็ช่วงอากาศเย็นเนาะก็สามารถที่จะบำรุงดูแลสุขภาพกันให้มากยิ่งขึ้นนะครับโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ทางภาคเหนือ
อืม
นะครับถ้าหนาวก็ห่มผ้านะครับกินอาหารที่มีประโยชน์กินอาหารที่มีรสเผ็ดร้อน
ครับ อืม
เพิ่มขึ้นในมื้อเย็น
ครับ
นะครับ
และที่สำคัญนะครับ ก็ต้องลอยกระทงแบบว่าดูดูด้วย ช่วงนี้น้ำเยอะเนาะ
อ่าใช่อันตราย
นะครับก็อันตรายนะครับก็
น้ำป่าน้ำหลาก
ขอให้ลอยกระทงอย่างปลอดภัย
ครับ
นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ก็มีความสุขนะครับ ในวันลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีนี้นะครับ เอาละครับ ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับ เราก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง ในช่วงฤดูหนาว และวันลอยกระทงในวันนี้ครับ เรากลับมาพบกับรายการ Seed Channel ได้ใหม่นะครับ ในวันอังคารหน้าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ วันนี้นะครับ ผมแล้วก็อาจารย์ศุภจิต ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ